สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Dream Game นะครับผม วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาให้เล่นกันนะครับผมก็เป็นกิจกรรมสุ่ม skin ของคิวเลนนะครับผม เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ก็กิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นกิจกรรมช่วยเหลือน้องอลิสนั่นเองนะครับผม เรามาดูเงื่อนไขของกิจกรรมนี้กันก่อนเลยครับผม โดยกิจกรรมนี้นะครับ จะแบ่งห้องใต้ดินทั้งหมดเป็น 5 ชั้นนะครับ จะแบ่งเป็นชั้น B1 B2 B3 B4 และก็ B5 นะครับคุณผู้ชม โดยจะมีจำนวนห้องขังดังนี้นะครับ ชั้น B1 จะมี 3 ห้อง ชั้น B2 จะมี 4 ห้อง ชั้น B3 จะมี 5 ห้อง ชั้น B4 จะมี 6 ห้อง และก็ชั้น B5 จะมีทั้งหมด 7 ห้องนะครับผม โดยของรางวัลแต่ละชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นอิโมจินะครับของ10นั่นเอง ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นตาอัญเชิญท่าเต้นนะครับผม ชั้นที่3เนี่ยครับเป็นชั้นที่จะได้ skin ของคิวเลนนะครับผม ชั้นเนี้ยครับที่ผมต้องการได้ ส่วนถ้าใครมีงบประมาณเหลืออยากจะได้อยากจะเปิดให้หมดนะครับผม ชั้นที่ 4 ก็จะเป็นตาอัญเชิญฮีโร่นะครับผม แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่ 5 นะครับ จะเป็น skin ของเอลสุนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมครับสุ่มกุญแจครบทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ จะได้เปิดฟรี 1 ครั้งนะครับผม ด้านข้างนะครับผมที่โชว์อยู่ แล้วก็ครั้งแรกนะครับที่คุณผู้ชมเริ่มเล่นนะครับ จะสามารถกดฟรีได้ 1 ครั้ง ซึ่งผมกดไปแล้ว แล้วก็ไม่เจอน้องอลิสนะครับผม เอาเป็นว่าผมมาเริ่มสุ่มต่อเลยดีกว่าครับ ก่อนเริ่มสุ่มนะครับ ผมมีคูปองทั้งหมด 454 คูปองนะครับผมมาดูกันว่าคูปองเท่านี้ครับจะพาผมไปถึงชั้น 3 ได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go ผมว่าอันนี้ 10 ไม่เจอ
Nope.
ไปชั้นที่ 2 เลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้
Nope.
ไม่เจอ อันนี้
Nope.
ไม่เจอ เย่ตอนนี้ผมเข้ามาสู่ชั้นที่ 2 แล้วนะครับคุณผู้ชม ไปชั้น B3 แล้ว ผมต้องหาน้องอลิสให้เจอในชั้น B3 นะครับ แล้วผมก็จะได้ skin ของคิวเลน กดไปเลย
Nope.
กดไป
Nope.
กดไปเลยครับ
Nope.
Nope. โอ้โห เกลือจัดๆ อันสุดท้าย โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมสุ่มครบแล้วนะครับ ผมมากดรับของรางวัลที่ด้านขวามือได้เลยนะคุณผู้ชม นี่ skin ของคิวเลนที่ผมอยากได้ครับคุณผู้ชม ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมมีคูปองเริ่มต้นทั้งหมด 454 คูปองครับผม ตอนนี้ผมเหลือ 199 คูปอง ผมใช้คูปองในการสุ่มทั้งหมด 255 คูปอง ผมว่าคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเล่นกิจกรรมนี้ครับ ผมว่าเต็มที่ไม่น่าจะใช้เกิน อย่างดวงซวยสุดๆเลยครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 500 คูปองไม่เกินนี้คุณผู้ชม สำหรับใครที่อยากลองเล่นกิจกรรมนี้ก็ ลองดูได้นะครับ ผมว่ามันไม่แพงกิจกรรมนี้ เรามาดู skin ของคิวเลนกันดีกว่าครับคุณผู้ชม นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม